เต สัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา อุเทตยัญจักขุมาเอกราชา เรสวันโนปัทเวปภาโสตังตังนามาสามิหเรสวันนังปัทเวปภาสังตยาจักโกตาวิหเรมุโยสังเยพรหมนาเวตกุสัพพตัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปเรตังกัตตวาภโรจรติเอสนาอเปตยัญจักกุมาเอกราชาหริสวันโนปัตเวปภาสตังตังนามาสามิหริสวันนังปัตเวปภาสังตยาจักกุตา
เตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังยังเกณฑ์กิรัตนังโลเกเวจติวิวิทัง
พุตุรัต
พุทธสมังนาทิตัสมาโสทิภวันตุเตยังเกณฑ์กิรัตนังโลเก
เวจติวิวิ
ทังพุทธรัตนังธรรมสมังนาทิตัสมาโสทิภวันตุเตยังเกณฑ์กิรัตนังโลเก
เวจติวิวิพุทธรัตนังสังฆสมัง
นาทิตัสมาโสทิภวันตุเต ทุกขปัตตา
จะเนโตภายปัตตาจะเนไปโตกปัตตาจะเนโสกาหนตุสัมปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเมหิ
สัมปทัง
ปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโม
ทัน
ตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานะ
ตุสัทธายสีลังลาขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคาชันตุเทวตาคตา
ปิดทองเงินนาค เข้าประจำแท่นนะครับจากนั้นพระเดชพระคุณ ผู้เป็นประธานจะได้ลุกจากอาสนะรับรอง เพื่อปิดทองและเจิมเสาเอกเสาธงผูกผ้าเจ็ดสี เมื่อพระเดชพระคุณประกอบพิธีตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเข้าสู่พิธีของวางศิลาฤกษ์ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสจะได้เข้าประจำที่แท่นศิลาฤกษ์ เพื่อจะได้ประกอบพิธีในส่วนนั้นก็เจริญพรคณะญาติโยมผู้อุปถัมภ์และก็ในส่วนของฝ่ายปกครอง ของอำเภอธาตุพนมตำบลนาหนาดมี ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ท่านพลอากาศตรีสำราญชมโทคุณ บุภาพลอยศรี ท่านนายกเทศมนตรีผู้ใหญ่บ้านกำนันได้ ร่วมพิธีตรงนั้นด้วยนะครับที่แท่นศิลาฤกษ์แล้วก็ขอเจริญพรไปยัง เจ้าหน้าที่ประจำคล้องกลองระฆังได้ประจำที่ไว้เรียบร้อย เมื่อได้ยินเสียงพระสงฆ์สมณศักดิ์เจริญชัยมงคลคาถาในช่วงที่ประกอบพิธีก็จะได้ลั่นคล้องกลองระฆัง เพื่อจะได้เป็นสัญญาณแห่งความเป็นมงคล เทวดาอารักษ์จะได้อนุโมทนาในความเป็นสิริมงคลในความเป็นบุญกุศล ในวันนี้ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ถือว่าเป็นมงคลเป็นอย่างยิ่งนะญาติโยมสาธุชนทุกทุกท่าน ในช่วงที่พระเดชพระคุณท่านได้ เจิมแผ่นศิลาฤกษ์เจิมไม้มงคล อิฐทองเงินนาค ให้พวกเราทุกท่านทุกคนได้สำรวมจิตสำรวมใจตั้งจิต อันเป็นบุญเป็นกุศลว่าวันนี้ ถือว่าเป็นวันมงคลที่สุด เป็นวันดีที่ พวกเราทุกท่านทุกคนได้มาร่วมประกอบพิธีในความเป็นมงคล แห่งพระพุทธศาสนาของเราในการ วางรากฐานแห่งความมั่นคง การสร้าง ศาลาการประเรียนใน วัด แห่งหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ ยากลำบากเพราะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ต้องใช้กำลัง แห่งความสามัคคีกำลังทรัพย์และรวมทุกอย่าง ถือว่าเป็นความล้อมรวมทุกอย่างเพราะฉะนั้นถือว่ามีความสำคัญ นะครับในโอกาสนี้พระเดชพระคุณพระเทพวรมุนีทุกท่านได้ร่วม ประกอบพิธีในความเป็นมงคลร่วมกัน ญาติโยมก็ประนมมือตั้งจิตสาธุการอนุโมทนาทุกท่านนะ ตอนนี้ถือว่า พระท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติได้เป็นตัวแทนของญาติโยมทุกทุกท่านนะ เราทุกรูปทุกท่านนั่นแหละก็อยากจะไปร่วมพิธีตรงนั้นแต่ถ้าเราไปทุกท่านพื้นที่ก็จะคับแคบก็จะมีความ ไม่สะดวกไม่คล่องแคล่วเพราะฉะนั้น เราถือโอกาสอันที่ท่านประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสรวมทั้งท่านผู้มีเกียรติ ได้ออกไปด้านนอกเราตั้งจิตตั้งใจอนุโมทนาสาธุถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันทั้งนั้นนะ พระเดชพระคุณได้เจิมเสาเอกต่อไปก็จะได้เจิมเสาโท อนุโมทนาสาธุพร้อมกันนะ เป็นบุญที่สำคัญจริงๆเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ เป็นความสุข เป็นความสุขที่ ญาติโยมชาวบ้านได้รับความเป็นมงคล วันนี้พระเดชพระคุณพระเทพวรมุนีประธานในพิธี พร้อมด้วยพระสงฆ์หมู่ใหญ่ มีพระเดชพระคุณพระเทพวงศาจารย์ เจ้าจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยคณะสงฆ์ในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคสิบวันนี้ ได้มาเสริมความเป็นสิริมงคล ในการวางรากฐานในการก่อสร้างศาลาพระธรรมวัชรวิสุทธิ์ ถ้าได้รับความเมตตาได้รับความร่วมมือร่วมใจ โดยเฉพาะที่สำคัญที่สุดพระเดชพระคุณพระธรรมวัชรวิสุทธิ์องค์เจ้าวาดวัดจักรวรรดิราชาวาสประธานอุปถัมภ์ พระเถระทุกรูป
สวยงามครับผม
พระเดชพระคุณหลวงปู่ใหญ่ผู้เป็นพระเถระสงฆ์ ในพรรษาก็เมตตาวันนี้
ยันโต โพธิยา มุเล สักยานังนันทิวัฒโน วังตวังวิชโยโห อิชยาสุชยมังคะเลอปรา ลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธา
ปูเสียบลงไปครับปูเสียบไป
อาคาป
หลวงปู่เสียบลงไปเลยครับหลวงปู่เสียบลงไปเลยครับ
โต ปโม ทติสุนาคาตังสุมัง
ครับนี่นายอำเภอ ต่อ ปูเสียบเลยครับ
สุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโต จะสุเย
เอาทองมาวันนี้
อ้าวอิฐมาจ้าอิฐมาจ้าอิฐทองหน้าเงินมาจ้า
ทัง ริสุป ทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินัง
การช่วยหน่อย เด็ก ดวงเด้อให้มีคนเอามาบริจาคกัน
ขินังมโนกัมมังป
สี่สิบล้านสา ธุปฏิหา
ณิทิเตป
อ้าว
ทักขินัง ขินานิกัตตวานะละพันตาเถปทักขิเนชยันโตโพ
มีคนเอามาบริจาคจากสี่สิบล้าน ที่บอก ว่าเป็นนั่งดินบอก
บุเลสักยาดังนันทิวัฒโนเอวัง วิจโยโห
หิตยาสุชยมังคะเลอปลาชิต ลังเกสีเสปทวิโบคะเลอภิเสเจสัพ ทานังหาคาปะโตปโมทติสุนาคาตัง สุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจตุเยทัง อาจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมัง ขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเต
ตัวนี้คือหยังครับหลวงพี่นี่
ขินังปทักขินานิกัตวานะลับ
ไฟ ไฟเฮ็ดหยังครับซอยแสง มันซอยได้อยู่บ่ครับ ได้นิดนึง มันมืดเด้
ตาเทปทักขิเนทยันโตโพธิยามุเลสักยานัง จโน นาคาตัง สุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทัง มัจจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมัง ขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเต ขินาปทักขินานิกัตวานรัต ตเทปทักขิเนสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยัง อรหันตานันจะเตเชนะลักขังคันธานิสัพพะโส
ญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้ ท่านอาจารย์พระเวทพระมหาคนองปคุโน ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดจักรวรรดิราชาวาสกรุงเทพมหานครเลขานุการรองเจ้าหน้าภาคสิบ และก็ผู้ที่ เป็นกำลังหลักในการ ก่อสร้างศาลาพระธรรมวัชรวิสุทธิ์แห่งนี้ใน วันอายุวัฒนมงคล ในวันนี้ พระเดชพระคุณจะได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถา
โอทติสุนาคาตังสุมัง สุปะภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทัง ลิสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัม
มังปทักขินัง ทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินัง ทินานิกัตตวานลพันตาเท ปทักขิเน
สาธุอีกรอบหนึ่งญาติโยมสาธุ สาธุ สาธุ ทั้งเสาเอกเสาโท เรียกว่าได้ เติมแล้วก็ เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกว่าเป็นสิริมงคล เป็นความ มั่งมีสีสุขเป็นความสิริมงคล ให้แก่ วัด เทพนัดดาแห่งนี้นะครับ หลังจากนี้พระเดชพระคุณจะได้เข้าประจำที่เก้าอี้รับรอง อาจเจริญพรคณะญาติโยมเทพธิดาก็เข้าประจำที่ เรียบร้อย เดี๋ยวสักครู่หลังจากที่พระสงฆ์อนุโมทนาเสร็จก็จะได้รำถวายเนาะเทพธิดาเนาะ อนุโมทนาสาธุ ยี่สารพัดนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนานา ท่านที่สี่นายยุทธการคำมุกกำนันตำบลนานาท่านที่ห้านายอุทิศคนหมั่นผู้ใหญ่บ้านบ้านนานาใหญ่ท่านที่หกนายอ่อนศรีคนหมั่นผู้ใหญ่บ้านบ้านนานาน้อยท่านที่เจ็ดนายกิติพงษ์เตชะพานิชกุลท่านที่แปดนางกัญญากรสุขสรานรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารและท่านที่เก้าโยมแม่ปองใจคนแม่นคนหมั่นซึ่งเป็นโยมแม่ของท่านอาจารย์ดรพระมหาขนองปกุโนขอเจริญพรทั้งเก้าท่าน ได้เข้าถวายเครื่องไทยธรรม พระสงฆ์สมณศักดิ์เก้ารูป และขอเจริญพรคุณพ่อทายก ได้ยกต้นผ้าป่าเพื่อถวายเป็นประถมฤกษ์แก่พระเดชพระคุณผู้เป็นประธานสงฆ์เพราะวันนี้เป็นวันทอดถวายผ้าป่าด้วยซึ่งในช่วงเช้านี้ก็จะเป็นปฐมฤกษ์และก็จะรวบรวมทั้งวันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปญาติโยมนำผ้าป่านำปัจจัยสมทบมาร่วมก็จะได้ร่วมทอดถวายด้วยกันเพื่อจะได้เป็นทุนในการก่อสร้างศาลา การประ
วชิรวิสุทธิ์นี้ ท่านมีความผูกพัน กับวัดมรุกขนคร วัดมรุกขนครตำบลบางละผง ซึ่งได้ เริ่มในการ ปรับปรุงพัฒนาวัดร้าง ให้เป็นวัดมีพระสงฆ์ ซึ่งตอนนั้นก็มี ท่าน สามเณรขนอง คุณปู่คุณย่าได้นำไปฝากไว้ เป็นสามเณร บวชที่วัดมรุกขนคร โดยอาตมาภาพกับผมเป็น พระอุปัชฌาย์ และก็ฝึกอบรมวิปัสสนากรรมฐาน ในวัดมรุกขนคร ทำเป็นวัดสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งที่หนึ่ง ก็ได้ ดรพระมหาขนองนั่นแหละ เป็นผู้ริเริ่มร่วมกันมาตั้งแต่ต้น ต้น หลังจากนั้นมาหลวงพ่อพระธรรม ชวิสุทธิ์ท่านก็มาอบรม นิมนต์ท่านมาเป็น ให้โอวาทพระกรรมฐานเป็นประจำเกือบทุกปี เกือบทุกปี ในปีต่อมา ท่านเห็น สามเณรขนอง ไปต้อนรับที่รถและนิมนต์ มาที่ที่รับรอง ก่อนขึ้นธรรมาสน์ท่านก็บอกว่า ขอสามเณรนี้เป็นกันเทศใส่กันเทศนะนะ คือท่านไม่เอา ไม่เอากันเทศขอสามเณร เป็นกันเทศ สามเณรขนอง ก็ตัดสินใจไปกับหลวงพ่อในวันนั้น จนถึงบัดนี้ จนถึงบัดนี้ ที่ว่าได้รับความอุปถัมภ์บำรุง ท่านถือสามเณรขนองในสมัยนั้นเหมือนลูกชาย ท่านก็ให้การอุปถัมภ์บำรุงจน เป็นพระมหาปรริญญา แล้วก็เป็นด็อกเตอร์เนาะเป็นด็อกเตอร์ตัวสูงสุดทางฝ่ายบ้านเมือง แล้วก็ช่วยงานการคณะสงฆ์ โดยเฉพาะงานเลขาของหลวงพ่อ ท่านเป็นเลขาการเป็นเลขาจัดงานจัดการประสาน กับพระเถระผู้ใหญ่ได้ทุกระดับตั้งแต่สมเด็จ สมเด็จก็เมตตารักใคร่ ท่านพระมหาขนอง ที่ว่าเป็นพระขยัน ขยันเอาการงานก็สะอาด ฉลาดก็รอบคอบ ชอบระวังตั้งใจตรงทรงศีลธรรม ทั้งงานวัดจักรวรรดิราชาวาส ท่านมอบหมายสิ่งใดท่านมหาคนองก็ทำ ทำถวายหมดทั้งงานในส่วน คณะสงฆ์ภาคก็ทำจนปัจจุบันนี้ก็ได้เข้าไปช่วยงาน <coughs> อยู่งานระดับภาคร่วมกับเลขานุการเจ้าคณะภาค ไปจังหวัดไหนก็ไป อันนี้วันนี้เป็นวันสำคัญ ของวันอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อ ท่านพระธรรม วัชรวสุทธิ์ ก็ ถือเป็นวัน สำคัญ เพราะฉะนั้นท่านตั้งใจจะมาวางศิลาฤกษ์ด้วยตนเอง แต่เนื่องจากว่า หมอให้เข้าไปตรวจ ร่างกายที่โรงพยาบาล ก็ ให้ท่านอยู่รักษาสักพักหนึ่ง ยังไม่ให้ท่านออกมา อันนี้ก็ ท่านก็มอบหมาย ท่านมอบหมายให้อาตมาภาพ เป็นผู้เป็นประธานในการวางศิลาฤกษ์แทน ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้ช่วยหลวงพ่อในส่วนนี้ เพราะงานทุกด้านจะเป็นงาน วิปัสสนากรรมฐานที่ศูนย์การคณะสงฆ์ภาคสิบ ทุกรุ่น ท่านก็ นิมนต์เข้าไป ช่วยเป็นฝ่ายอบรม หลวงพ่อท่านเป็นประธานอำนวยการในการอบรมพระวิปัสสนากรรมฐาน ของคณะสงฆ์ภาคสิบทุกรุ่น เอาใจใส่ดูแลงานการคณะสงฆ์งานพระศาสนาเป็นอย่างดียิ่ง ส่วนฝ่ายอบรม พระกรรมฐานก็มอบให้ กับผมอาตมาภาพดำเนินการ ก็ช่วยท่านไปตลอดทุกปี ตั้งแต่ปีสองพัน สองพัน สี่ร้อย สองพัน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมาเนาะจนถึง สุดท้ายคือจนถึงวันนี้ ก็ยังไปฝึกฝนอบรมอยู่ ก็ได้ ท่านดอกเตอร์พระมหาขนองช่วยงานประสานงานเป็น
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถา มะนิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเท ขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันต รายโย สุขีเทคายุโก ภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเท คายุโกภวะอภิวาทนาเส เรสเนจัง ทางปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังเต อัตถลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธสา อโรคาสุขิตาโหทัสหสัพเพหิยาติปิเตอัต ถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน สุขิตาโหทัสหสัพเพหิยาติปิเต อัตถลัทธา วิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตา ทัสหสัพเพหิยาติเพอัคคโตเว นานังหาคังธรรมังวิชานตัง เคสังเคปสันนานังปุญญาเขตเต อนุตตเรอาคัสมิงทานัง อาคังปุญญังปวัตติอาคังอายุจวันโนจะยโสเจติสุขัง อาคัสสทาตาเมธาเวอาคธรรมสมาหิโต พระพุทธมโนโสวาอาคาปโตปโมต เตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาน เวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพ พลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ วตาสัพพสังฆา